สวัสดีครับผมวันนี้ chay electronic ครับ จะมา แก้ไขวิธีครับวิธีการ ปิดโฆษณาครับ เวลาเราจะเปิดช่องมาครับจะเจอโฆษณาช่อง39ครับ เดี๋ยวเราทำการปิด โฆษณาครับ นะครับพี่น้อง เพื่อนๆเลยครับ เนี่ยเราทำการเปิด ทีวีครับ นี่ครับ รุ่นนี้เป็นกล่องของHD S2 HD ครับ นี่ครับ นี่ครับ เปิดปุ๊บจะเจอช่อง40ช่องโฆษณาครับ39 40นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการแก้ไขครับ โดยการ กดเมนูครับเมนู นี่ครับกดเมนูครับ นี่ครับแล้วก็ไปที่ กดเลื่อนลงครับ ไปที่การตั้งค่าระบบ นี่ครับ กดโอเคครับ กดโอเค นี่จะเห็นภาษา ระบบ โทรทัศน์ ตั้งรหัสผ่าน ตั้งรหัส OSD แล้วก็อื่นๆครับนี่ เราเลื่อนลงมาคำว่าอื่นๆครับแล้วกดโอเคครับ นี่ครับ จะเจอ โหมดประหยัดพลังงานครับอันนี้ปิดไว้นี่ช่องแนะนำครับ นี่ครับ เราทำการปิด ช่องแนะนำไว้ กด ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ครับ กดทีหนึ่ง ทำการปิดเรียบร้อยครับแล้วก็กดออกครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราทำการเปิดเครื่องใหม่ครับ ปิดเครื่องก่อนครับ นี่ครับ เดี๋ยวทำการเปิดเครื่อง ทำการเปิดเครื่องครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรากด ช่อง 28ครับ ช่อง28นี่ครับช่อง28ช่อง27นี่ครับ เราทำการปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่งครับ ทำการเปิดเครื่องครับ เดี๋ยวช่องจะกลับมาอยู่ ช่อง28เหมือนเดิมครับ ช่อง27ครับ นี่ครับ เพื่อนๆดูครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ช่อง27ครับ นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ให้ช่อง